มาแล้วนะครับ ของอร่อยข้าวหมากครับ อยากกินมาหลายวันแล้วครับ วันนี้ต้องได้กินแล้วข้าวหมากหวานๆ เทออกมาดูเลยนะครับ ว่าหน้าตาจะน่ากินไหม ถ้ารสชาติเขาหวานเนี่ย เขาจะมีน้ำเยิ้มออกมาเลยนะข้าวหมากจะต้องมีน้ำเยิ้มออกมา สมัยเด็กๆนี่ชอบกินมากเลยครับ แม่ทำให้กินนะ เดี๋ยวนี้ต้องซื้อเขาเอา โอ้โห สวยงามมากเลย ดูก่อนนะ มีน้ำด้วยเนี่ย ชิมน้ำก่อนครับ นี่ น้ำแบบนี้หวานมากชอบกินเลยแหละครับ หวานมากครับ นี่ครับ หวานหวานเลย อร่อยจริงๆ ชื่นใจครับ หวานชื่นใจ ผมชอบกินน้ำเขานะเนี่ย น้ำข้าวหมากเนี่ยครับ รสชาติจะหวานชื่นใจเลยครับ โห สุดยอดครับ อร่อยจริงๆครับ